สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานเราคุยกันเกี่ยวกับความเสี่ยงของการบริหารทรัพยากรบุคคลว่าถ้าเราไม่มีระบบที่ดีพอ หรือเรามองแต่เป็น expense อย่างเดียวเนี่ย มันจะเกิดความเสี่ยงอะไรขึ้นมา วันนี้ก็เลยเอาประเด็นต่อเนื่องนะครับว่า ถ้าเราสามารถเก็บรักษาหรือธำรงรักษาพนักงานที่มีฝีมือไว้กับองค์กรเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่คุ้มค่าแก่การลงทุน ท่านผู้ฟังเห็นด้วยไหมครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของ retention หรือการธำรงรักษา การเก็บรักษาพนักงานที่เก่งๆ มีฝีมือดีๆ ให้อยู่ทำงานกับองค์กรเราไปนานๆเนี่ยนะครับ เรามักจะคิดเร็วๆ คิดง่ายๆ ว่ามันน่าจะเป็นแค่เพียงเรื่องของค่าตอบแทน บางคนนี่มองเฉพาะเรื่องเงินเดือนไปเลยก็มีนะฮะว่าจะอยากให้คนเก่งอยู่กับเรานานๆก็ต้องจ่ายสูงๆ จริงๆ มันใช่เรื่องเงินเดือนเรื่องเดียวไหม ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่องค์ประกอบเดียว สังเกตองค์กรใหญ่ๆ หรืองานวิจัยต่างๆ ที่เขาทำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ employee retention นะฮะการเก็บรักษาพนักงานเก่งๆ หรือแม้กระทั่ง engagement survey satisfaction survey เนี่ย reward มันเป็นแค่เพียงองค์ประกอบเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะเรื่องของค่าจ้างเงินเดือน เป็นหนึ่งในหลายๆ องค์ประกอบที่จะทำหน้าที่ในการเก็บรักษาพนักงานมือดีเอาไว้ได้อ้างอิงจริงๆคำว่า reward ถ้าผู้ฟังไม่แน่ใจว่าเคยศึกษาเรื่องคำว่า reward management แบบจริงๆ จังๆไหม หลายคนเข้าใจแค่เพียงว่า reward management คือค่าจ้างเงินเดือน แล้วก็สวัสดิการแค่นั้นนะครับ จริงๆ อันนั้นอ่ะใช่ก็คือมี 2 ส่วน reward management มีองค์ประกอบอยู่ประมาณ 5 เรื่องหลักๆ เลยนะครับ อ้างอิงจากทฤษฎีจากหนังสือของ World at Work เรื่องของ reward management เลยนะครับ ชื่อนี้เลย ถ้าสนใจลองไป search ดูได้ในเน็ตน่าจะพอมีสรุปอยู่บ้างนะครับ ใน งานวิจัยเขาครับ เขาอ้างอิงไว้ว่า reward คำว่า reward เนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ 5 ด้าน ด้านแรกคือแน่นอนฮะ compensation ก็คือเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนที่เป็นตัวเงินจริงๆ ในการตอบแทนการทำงาน ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ถือว่าน่าจะเป็นพระเอกมากที่สุดในกลุ่มของ reward management แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันยังมีองค์ประกอบอื่น แม้ว่าพระเอกคนนี้จะโดดเด่นมากแต่สุดท้ายถ้าองค์ประกอบอื่นมันไม่ได้เอื้อไปด้วยเนี่ย ผมว่าในการเก็บรักษาพนักงานเก่งๆ ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน ดังนั้นตัวแรก compensation หรือ reward ที่ในมุมของเงินเดือนค่าจ้าง อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้อยู่ใน เกณฑ์ที่สามารถแข่งขันได้นะครับ ตัวที่ 2 คือ benefit benefit ก็คือสวัสดิการต่างๆ ที่ พนักงานเข้ามาแล้วก็เป็นสมาชิกขององค์กรเขาก็มีโอกาสที่จะได้สวัสดิการเหล่านี้ แล้วก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ให้อาจจะเป็นเงินก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่เงินก็ได้นะครับ ที่เราให้กับพนักงานเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงาน หรือเพื่อยกระดับชีวิตและความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น เวลาเขาเจ็บป่วย เวลาเขามีปัญหาเกี่ยวกับงานหรือนอกงาน องค์กรก็มีสวัสดิการบางอย่างที่ไปตอบโจทย์สิ่งเหล่านั้นกับพนักงานได้ อันนี้คือตัวที่ 2 ที่เราเรียกว่าสวัสดิการหรือ benefit นะครับ reward ตัวที่ 3 ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญคือคำว่า work life ในปัจจุบันนี้หนีคำนี้ไม่พ้นนะครับ หลายคนมอง work life แค่เพียงว่าเป็น work from home บ้าง เป็น hybrid working บ้าง จริงๆแล้ว work life เนี่ยมันคือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัว ซึ่ง องค์กรเองก็คงต้องเคารพชีวิตส่วนตัวหรือเวลาส่วนตัวของพนักงานด้วยส่วนหนึ่ง ก็ต้องมั่นใจว่าเวลาทำงานก็คือเวลางาน เวลาส่วนตัวคือเวลาส่วนตัว แต่เดี๋ยวนี้อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาจนกระทั่ง เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวบางครั้งมันแยกกันไม่ออก ดังนั้นหลายองค์กรที่มีระบบ reward ดีๆ เขาก็จะเน้นไปที่ work life integration ก็คือรวมกัน เราจะไม่ balance อะแต่เราจับมันรวมกัน แต่ว่า balance ให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ลงตัวที่พนักงานรับได้ ซึ่งพนักงานแต่ละคนก็จะมี work กับมี life ที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นองค์กรไหนที่มีระบบ reward ที่เน้น work life เยอะๆเนี่ยนะครับ ลักษณะ แพ็กเกจต่างๆ นานาในการให้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นลักษณะของการยืดหยุ่นมากกว่าให้พนักงานมีโอกาสเลือก สิ่งที่เขาอยากจะได้ โดยส่วนใหญ่ work life ก็เน้นไปที่เรื่องของเวลาทำงานสถานที่วิธีทำงาน สิ่งเหล่านี้จะเป็นองค์ประกอบรวบเลยนะฮะพนักงานสามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็ ให้มัน balance กับชีวิตส่วนตัวกับชีวิตงานของเขา ซึ่งแต่ละคนแต่ละระดับแต่ละตำแหน่งอาจจะเลือกไม่เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่โหยหานะฮะจึงจะสังเกตได้ชัดเจนว่าถ้าองค์กรไหนมีการ จัดให้พนักงานมีเรื่องของ work life integration มีเรื่องของ flexible working ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำงานวิธีคิด การเป็นอยู่ต่างๆ นานาที่มันยืดหยุ่นได้มากกว่าเดิมเนี่ยนะฮะว่าวันนี้ลูกป่วยต้องไปรับเร็วหน่อย ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ออกไปเร็วหน่อยพรุ่งนี้ก็มาทำงานให้เช้าหน่อย คือมันชดเชยทดแทนกันได้เนี่ยองค์กรเหล่านี้มักจะเป็นที่ที่พนักงานอยากเข้าไปทำงาน เพราะเขามีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ถ้าชีวิตเขามีประเด็น มันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ มันไม่เหมือนบางองค์กรที่แบบ strict มากๆอ่ะต้องอยู่อย่างเงี้ย8เลิก5 8เลิก5บางองค์กรจะเดินออกจากบริษัท จะไปกินข้าวข้างนอกไปซื้อของยังไม่ได้เลยนะฮะ เรียกว่ายามถามยิ่งกว่าอยู่ในรั้วโรงเรียนอีกนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พนักงานอึดอัด อันนี้ก็เป็น reward อย่างหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะจับต้องไม่ได้เป็นตัวเงินเหมือน compensation หรือค่าจ้าง นี่คือตัวที่ 3 work life นะครับ เราผ่านมา 3 ตัวแล้วนะฮะ 1 compensation 2 benefit 3 work life ตัวที่ 4 หลายคนไม่ได้มองว่ามันเป็น reward แต่จริงๆ มันคือ reward อย่างหนึ่งนะครับ คือคำว่า performance and recognition องค์กรเรามีระบบที่จะดูแลผลงานพนักงานให้ดีขึ้นดีขึ้นได้ไหม คือต้องยอมรับนะพนักงานบางคนมาแบบเก่งมากเป็นมือดีเลย แต่เข้ามาอาจจะยังทำงานไม่ได้ แล้วองค์กรมีระบบที่จะช่วยให้เขาทำงานได้ไหม เพราะว่าพนักงานแทบจะทุกคนต้องการที่จะได้รางวัล โดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นเงินเดือน เรื่องของโบนัสในอัตราที่สูง แล้วเขาก็รู้นะครับว่าถ้าเขาทำงานได้ดี ผลงานดีกว่ามาตรฐานเนี่ย เขาจะได้2สิ่งนี้มากกว่าเฉลี่ยด้วยซ้ำไป ดังนั้นถ้าเขาเข้ามาทำงานแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหา เขาทำงานไม่ได้ ติดขัดต่างๆ นานาเนี่ย องค์กรมีระบบช่วยให้เขาสร้างผลงานที่ดีขึ้นได้ไหม หรือปล่อยปละละเลยให้เขาไปหาวิธีการเอาเอง ต้องไปเรียนรู้หาวิธีเอาเอง ไปฝึกอบรมเอง จ่ายตังค์เองเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าองค์กรไม่ได้สนับสนุนให้พนักงานทำผลงานที่ดีเลยนะครับ แล้วพนักงานจะอยากได้ แล้วไอ้ความต้องการตรงที่ที่เขาอยากได้ reward ที่ดี มันก็ไปไม่ถึง พอไปไม่ถึงพอเขารู้ว่าอะไรเขารู้ว่าถ้าทำงานที่นี่ต่อไป เขาคงไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ เช่นเงินเดือนขึ้นเยอะๆ หรือโบนัสเยอะๆ เพราะอะไร เพราะเขาทุ่มแล้วเต็มที่ แต่องค์กรไม่มีเครื่องมือในการช่วยเขาเพื่อให้เขาได้ reward ตรงนี้ ดังนั้น performance and recognition มันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรางวัลอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าในยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องส่งเสริมให้พนักงานมีผลงานที่ดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ไม่งั้นแล้วเขาคงจะไม่อยากทำงานอยู่กับเราแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ 4 นะครับ ที่เราเรียกว่า performance and recognition นอกจากตัว performance แล้วไอ้ตัว recognition คืออะไร recognition คือรางวัลที่ไม่เป็นตัวเงิน เช่น พนักงานทำดีอาจจะมีคำชม หรือมีโครงการส่งเสริมสนับสนุน talent ทำให้พนักงานรู้ว่าเขาเป็นคนเก่ง แล้วก็ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากทุกคนในองค์กรไอ้เนี่ยผมว่ามัน impact แรงกว่าการขึ้นเงินเดือนด้วยซ้ำไป ถ้าเราทำดีๆนะฮะบางองค์กรก็มีนโยบายให้โล่ ให้ทุนการศึกษากรณีที่เขาเรียนเก่งๆ มี CEO เซ็นจดหมายให้นะฮะมีการประกาศพนักงานดีเด่น แต่ต้องทำให้ดีอย่างที่ผมบอก แล้วเราจะได้สิ่งนี้กลับมาก็คือเป็นลักษณะของ recognition คือตัว recognition เนี่ยเราจะทำเป็นระบบใหญ่โตก็ได้ เช่นพวกกลุ่มพนักงานดีเด่น หรือจะทำเป็นแบบเล็กๆ ที่นายชื่นชมลูกน้อง พาไปเลี้ยงบรรยากาศเป็นการส่วนตัวกันเองในฝ่ายตัวเอง สิ่งเหล่านี้เราทำได้หมดนะครับ มันเป็น recognition อย่างหนึ่ง ดังนั้น performance กับ recognition เนี่ยมันต้องไปด้วยกัน recognition มันก็ต้องมี 2 แบบ แบบแรกก็คือเอา compensation ตัวแรกมา recognize เขา ถ้าผลงานดีเอาขึ้นเงินเดือนเยอะหน่อย โบนัสเยอะหน่อย กับ recognition ตัวที่ 2 คือเป็นพวก intangible reward ทั้งหลาย คำชม การชื่นชม การให้การยอมรับนับถือลูกน้องตัวเอง หรือผู้บริหารให้การยอมรับพนักงาน อันนี้ก็จะเป็น reward อีกมุมหนึ่งนะฮะ ตัวสุดท้ายคือเรื่องของ development and career opportunity อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง reward ที่หลายองค์กรอาจจะมองหรือบางคนอาจจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำไปว่าการพัฒนาพนักงานที่เป็น reward ด้วยเหรอ ใช่ไงครับ เพราะมันเชื่อมโยงกับหัวข้อที่แล้วไงฮะเรื่องของ performance ถูกไหมครับ ถ้าเรามีระบบการ develop ให้เขาเติบใหญ่เติบโตขึ้นไป แน่นอนเขาจะได้รับการยอมรับนับถือว่าเขาเก่ง 2 คือเขาจะได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นองค์ประกอบ 5 ตัวนี้มันเป็นองค์ประกอบที่องค์กร มีความคุ้มค่านะครับ ถ้าเราจะลงทุนใน 5 ตัวนี้ แล้วทำให้คนเก่งๆ พยายามเข้ามาอยู่กับเรา คนเก่งที่อยู่กับเราก็เก็บรักษาเขาไว้ได้อย่างระยะยาวแล้วก็เก็บอย่างต่อเนื่องได้เนี่ย ผมว่าเคสแบบนี้มันจะทำให้องค์กรเนี่ยยั่งยืนได้นะครับ ผลงานขององค์กรจะเติบโตไปในระยะยาวได้โดยไม่ยาก ดังนั้นเราคงต้องมาแตกแต่ละประเด็นอันนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะทำยังไงดีกับ 1. ระบบค่าจ้างหรือ compensation 2. ระบบ benefit ล่ะ 3. Work life ของเราล่ะ โอเคไหม 4. Performance and recognition 5. Development and career opportunity ลองดูองค์ประกอบของ 5 ประการของ reward management ตรงนี้แล้วท่านลองให้คะแนนบริษัทตัวเองดูก็ได้ครับ ว่า 5 ตัวนี้คะแนนเต็ม 10 เราได้เท่าไหร่ อย่างน้อยมันพอให้เราเห็นตัวเองว่า ถ้าเราอยากจะพัฒนาเรื่องของ reward management ตัวไหนบ้างที่เราต้องให้ความสำคัญกับมัน สุดท้ายอย่าลืมตั้งเป้านะครับว่าเราทำตรงนี้เพื่อที่จะดึงดูดเก็บรักษาแล้วก็จูงใจคนเก่งขององค์กร เพื่อทำให้เขาสร้างผลงานให้เราอย่างยั่งยืนนั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ